โรคที่เกิดจากระบบทางเดินหายใจ เป็นกลุ่มโรคที่ถูกจัดเป็น1 ใน 3ของกลุ่มโรคที่เป็นกันมากที่สุดในประเทศไทย ทำให้แต่ละปีต้องมีการสูญเสียทั้งงบประมาณ กำลังงาน และพลเมืองเป็นจำนวนมาก ดังนั้นการป้องกันและการรักษาโรคโดยถูกต้อง จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องกระทำกันอย่างเร่งด่วน การตรวจร่างกายในระบบทางเดินหายใจนั้น เป็นสิ่งที่ผู้ที่จะจบไปเป็นแพทย์ทุกคนจะต้องกระทำกันอย่างถูกต้อง เพื่อการวินิจฉัยโรคและการรักษาอย่างถูกวิธีต่อไป การตรวจร่างกายในระบบทางเดินหายใจจะต้องประกอบด้วยทักษะพื้นฐานทั้ง 4 ประการประกอบกันคือ การดู การคลำ การเคาะ และการฟัง เริ่มต้นด้วยการดู ขอให้นักศึกษาลองสังเกตดูการหายใจของคนคนนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไร เราจะเห็นได้ว่าเขาหายใจตามปกติ คือประมาณนาทีละ 12-20 ครั้ง ถ้ามาดูที่คอ เราจะเห็นว่าไม่มีการใช้กล้ามเนื้อช่วยหายใจ หรือที่เรียกว่า accessory muscles เลย ส่วนที่ท้องจะมีการใช้ abdominal muscles น้อยมากหรือไม่มีการใช้เลย คราวนี้มาสังเกตอัตราการหายใจ เราจะเห็นว่าการหายใจเข้าหรือ inspiratory phase นั้นจะสั้นกว่าการหายใจออกหรือ expiratory phase เสมอ ตอนนี้ลองมาดูลักษณะการหายใจของคนคนนี้บ้างสิคะ เราจะเห็นว่าเขาหายใจเร็วกว่าปกติ และหายใจค่อนข้างลำบาก หรือที่เราเรียกว่า dyspnea ถ้าเราดูที่คอ เราจะเห็นว่ามีการใช้ accessory muscles คือจะเห็น sternomastoid และ scalene muscles เด่นเป็นสันชัดขึ้นมา ทำให้เห็นมี retraction ของ suprasternal notch ส่วนที่ intercostal muscles เราจะเห็นว่ามี active contractions ที่บริเวณท้อง ตอนหายใจเข้าจะเห็นว่าท้องโป่งออก แสดงว่ามีการเคลื่อนตัวของไดอะแฟรมลง และตอนหายใจออก ท้องจะแฟบเข้า แสดงถึงการเคลื่อนตัวของไดอะแฟรมในลักษณะขึ้น การตรวจร่างกายโดยการดูเท่าที่ผ่านมา เป็นการดูการเคลื่อนไหวของหน้าอก ต่อไปนี้เราจะมาดูความกว้างทางด้านข้างของหน้าอกบ้างว่าเป็นอย่างไร ซึ่งในสภาพคนปกติเราจะเห็นมีลักษณะเช่นนี้ แต่ในคนที่เป็นโรคปอดเรื้อรังจะเห็นว่ามีความกว้างมากกว่าปกติมาก คราวนี้เรามาดูลักษณะของเล็บมือซิว่ามีลักษณะอย่างไร มีคลับบิ้งหรือไม่ มีสีเขียวหรือเปล่า ถ้าเขียวอย่างในภาพนี้เราเรียกว่ามี peripheral cyanosis ต่อไปดูสีของริมฝีปาก สีของลิ้นว่ามีสีอย่างไร ถ้าดูแล้วมีสีคล้ำอย่างในรูปนี้ก็แสดงว่าผู้ป่วยมี central cyanosis ต่อไปนี้เราจะตรวจโดยการคลำ เริ่มด้วยการคลำเทรเคียก่อน หลักของการคลำเทรเคียเราจะพยายามเปรียบเทียบลำของเทรเคียกับ midline structure หรือโครงสร้างตรงกลาง ซึ่งทั่วไปเราจะใช้ suprasternal notch ดูซิว่าลำของเทรเคียเอียงไปทางด้านไหนหรือเปล่า โดยทั่วไปมีการคลำสองวิธีนะคะ วิธีแรกเราใช้นิ้วนิ้วเดียว วางลงบนสันของเทรเคีย วิธีที่สองใช้นิ้วสองนิ้ว วางลงร่องข้างๆเทรเคียสองข้าง แล้วคลำขึ้นลง ดูซิว่าลำของเทรเคียเอียงไปทางด้านไหนเมื่อเทียบกับ suprasternal notch ต่อไปเราจะคลำการขยายตัวของปอด หรือที่เรียกว่า lung expansion ดูซิว่าปอดทั้งสองข้างมีการขยายตัวเท่ากันหรือเปล่า วิธีทำง่ายๆนะคะ โดยเอามือสองข้าง วางทาบลงบนหน้าอกของคนไข้ ให้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างอยู่ชิดกับโครงสร้างส่วนกลางหรือ midline structure แล้วบอกให้คนไข้หายใจเข้าออกแรงๆ ขอให้สังเกตดูการเคลื่อนไหวของนิ้วหัวแม่มือสองข้าง ดูว่านิ้วทั้งสองเคลื่อนออกจาก midline structure เป็นระยะทางเท่าๆกันหรือเปล่า ซึ่งในคนปอดปกติ นิ้วทั้งสองจะเคลื่อนออกเป็นระยะทางเท่าๆกัน เราเรียกว่าปอดมีการขยายตัวเท่ากันทั้งสองข้าง การคลำดูการขยายตัวทางด้านหลังของปอดก็ทำเช่นเดียวกัน แต่เรามักจะนิยมทำที่ส่วนชายปอด เพราะว่าเป็นปอดส่วนที่มีการขยายตัวมากที่สุด ทำให้เราเห็นได้ชัด ไหนลองหายใจเข้าออกลึกๆสิคะ ขอให้สังเกตดูการเคลื่อนไหวของนิ้วหัวแม่มือสองข้าง ว่าห่างออกจากโครงสร้างส่วนกลางในระยะเท่าๆกัน แสดงว่าปอดขยายตัวเท่ากันทั้งสองข้าง ต่อไปเราจะตรวจโดยการวางอุ้งมือทั้งอุ้งมือทั้งสองข้างลงบนหน้าอกของผู้ป่วยในระดับเดียวกัน แล้วให้ผู้ป่วยออกเสียงนับ 1 2 3 ดังๆ ลองนับสิคะ
1 2 3
ไล่ตั้งแต่บนจดล่าง
1 2 3 1 2 3
การตรวจทางด้านหลังเราก็ทำโดยวิธีเดียวกัน วางมือทั้งสองข้างลงบนหน้าอกของผู้ป่วย แล้วให้นับ 1 2 3
1 2 3 1 2 3 1 2 3
การตรวจวิธีนี้เป็นการรับรู้ความสั่นสะเทือนของเสียง ดูซิว่าปอดทั้งสองข้าง สามารถนำเสียงหรือความสั่นสะเทือนมาที่ฝ่ามือของเราทั้งสองข้างได้เท่ากันหรือเปล่า ซึ่งในคนที่ปอดปกติ มือทั้งสองข้างของเราจะได้รับเสียงที่เท่าๆกัน เราเรียกการตรวจวิธีนี้ว่า vocal fremitus หรือ tactile fremitus การตรวจอันดับต่อไปคือการเคาะปอดหรือที่เราเรียกว่า percussion การตรวจโดยการเคาะนี้เพื่อตรวจความทึบและความโปร่งของปอดทั้งสองข้างว่าเท่ากันหรือเปล่า ในปอดที่ไม่มีพยาธิสภาพหรือปอดปกติ เราจะได้ยินปอดทั้งสองข้างมีความทึบและความโปร่งเท่าๆกันโดยการเคาะ นอกจากนี้การเคาะปอดยังสามารถ กะระดับคร่าวๆของตับหรือระดับของกระบังลม หรือบอกขนาดของหัวใจได้อย่างคร่าวๆด้วยนะคะ วิธีการเคาะทำได้ง่ายๆ 2 วิธี วิธีแรกเราเรียกว่า direct percussion วิธีนี้กระทำโดยเราเกร็งนิ้วมือทั้ง 4 นะคะ แล้วเคาะลงบนหน้าอกของผู้ป่วยโดยตรง เปรียบเทียบระดับความทึบ ความโปร่งทั้งสองข้าง ในระดับที่เท่ากัน ดูว่าทั้งสองข้างมีความโปร่งเท่ากันหรือไม่ ข้อผิดพลาดอันหนึ่งที่นักศึกษามักจะกระทำกันบ่อยๆ คือ ไม่ใช้การเคลื่อนไหวของ wrist joint นะคะ นี่แสดงการเคาะโดยการเคลื่อนไหวของ wrist joint แต่บางครั้งนักศึกษามักจะเคาะโดยวิธีนี้ คือ ไม่ใช้การเคลื่อนไหวของ wrist joint กระแทกมือโดยตรง เราจะเห็นว่าการเคาะโดยวิธีนี้ต้องออกแรงมาก ไม่ได้ยินเสียงเท่าที่ควร แล้วคนไข้เจ็บตัว การเคาะอีกวิธีหนึ่งเราเรียกว่า indirect percussion วิธีนี้คล้ายกับวิธีแรก แต่แทนที่เราจะเคาะลงบนหน้าอกของผู้ป่วยโดยตรง เราจะวางนิ้วมือของเรา ลงใน intercostal space แล้วเกร็งนิ้วมือของเรานิ้วมือเดียวเคาะลงบนนิ้วมืออีกข้างหนึ่ง ทำทั้งสองข้าง ในระดับที่ใกล้เคียงกัน เปรียบเทียบความโปร่งทั้งสองข้าง โดยวิธีนี้ เราจะบอกระดับของ ไดอะแฟรมหรือของตับได้ใกล้เคียงแล้วก็แม่นยำกว่าวิธี direct percussion แล้วก็อีกเช่นกันความผิดพลาดที่นักศึกษามักจะทำบ่อยๆ คือเคาะโดยวิธีนี้ เห็นไหมคะว่าเสียงที่ได้ยินจะเบากว่า นะคะ ไม่มีการเคลื่อนไหวของ wrist joint ต้องออกแรงมาก แล้วคนไข้มักจะเจ็บตัวมากกว่า สังเกตอีกทีนะคะ วิธีนี้การเคาะที่ถูกต้อง ถ้าเคาะผิดวิธี เห็นไหมคะ เสียงจะเบากว่ามาก คราวนี้เรามาดูด้านหลัง การเคาะก็ทำนองเดียวกันนะคะ direct percussion เปรียบเทียบความโปร่ง ในระดับเดียวกันทั้งสองข้าง indirect percussion ก็เหมือนกัน แล้วก็ขอเน้นอีกทีนะคะ อย่าเคาะวิธีนี้ อย่างนี้ผิด การตรวจอันดับสุดท้ายคือการฟังปอด หรือที่เราเรียกว่า auscultation การฟังปอดนั้นโดยทั่วไปเรานิยมใช้ด้าน diaphragm ของ stethoscope มากกว่าทางด้าน bell นะคะ สิ่งที่นักศึกษาต้องจำไว้ก็คือทุกครั้งที่ฟังปอด เราจะต้องฟังปอดทั้งสองข้างเปรียบเทียบกันนะคะ ในระดับที่ตรงกันไล่ลงมาตั้งแต่บนจดล่างนะคะ เพื่อเทียบดูว่าปอดทั้งสองข้างนั้นมี breath sound ที่เหมือนกันหรือเปล่า นอกจากนั้นเรายังต้องรู้อีกว่า มีบางตำแหน่งของปอดที่เราอาจจะฟังเสียงปอดไม่ได้ชัดนะคะ หรืออาจจะไม่ได้ยิน นั่นคือ ทางด้านหน้าจะอยู่ตรง บนกระดูก sternum นะ สำหรับในผู้หญิงก็คือเหนือ breast ทั้งสองข้าง ในผู้ชายอาจจะเป็นเหนือ pectoralis muscle ทั้งสองข้างนะคะ ส่วนทางด้านหลัง บริเวณที่เราอาจจะได้ยินเสียงไม่ชัดหรือไม่ได้ยินก็คือบนกระดูก vertebra นะคะ แล้วก็บนกระดูก scapula ทั้งสองข้าง ดังนั้นวิธีฟังปอดที่จะได้ยินเสียงชัดๆนะคะ เราจะไล่ตั้งแต่ parasternum ทั้งสองข้างนะคะ ลงมาอ้อมไปใต้ pectoralis muscle หรือ breast ในผู้หญิง ไปที่ชายปอดทั้งสองข้าง แล้วไปที่ใต้รักแร้ ส่วนในทางด้านหลัง เราจะเริ่มฟังตั้งแต่ paravertebra สองข้างนะคะ ไล่ลงมา อ้อมไปใต้กระดูก scapula นะคะ ไปที่ชายปอด และที่ใต้รักแร้ไปจดกับทางด้านหน้าที่เราฟังไว้ ถ้าเราฟังเสียงปอดในปอดปกติ เราจะสามารถจำแนก breath sound ออกเป็น 3 ชนิดใหญ่ ๆ คือ bronchial breath sound bronchovesicular breath sound และ vesicular breath sound ตำแหน่งที่เราจะได้ยิน bronchial breath sound ในคนปกตินะคะ คือตำแหน่ง parasternal area ส่วนบนทั้งสองข้าง เราจะแนบ stethoscope นะคะให้ชิดกับ chest wall แล้วก็ฟัง นะคะตำแหน่งนี้เราจะได้ยิน bronchial breath sound ถัดลงมาที่ lower portion ของ parasternal area นะคะ เราจะได้ยิน bronchovesicular breath sound ส่วนที่ชายปอดทั้งสองข้างเราจะได้ยินแต่ vesicular breath sound การฟัง breath sound ทาง paravertebral area ส่วนบนเราจะได้ยิน bronchial breath sound นะคะแนบ stethoscope ทางด้าน diaphragm ลงกับ chest wall แล้วก็ฟัง ที่ส่วนล่างของ paravertebral area เราจะได้ยิน bronchovesicular breath sound แล้วก็เช่นกันที่ชายปอดทั้งสองข้างเราจะได้ยิน vesicular breath sound เท่านั้น ขอให้สังเกตนะคะย้ำอีกทีทุกครั้งที่เราฟังเราจะต้องเปรียบเทียบสองข้าง ในระดับเดียวกันเสมอ โดยสรุปแล้วการตรวจปอดที่ถูกต้องครบครันจะต้องประกอบด้วยทักษะทั้งการดูการคลำการเคาะและการฟัง การตรวจแต่ละชนิดนั้นจะต้องกระทำบนปอดทั้งสองข้างในระดับเดียวกันแล้วก็เปรียบเทียบกันจึงจะเป็นการตรวจที่ถูกวิธีค่ะ